นั่งโซ่อยู่ <coughs> สะพานแมวผ่านระหว่างตึกนั่นไปหาตึกนี่ มื้ออื่นนี่ก็เดือนหาเพ็งเด้อมื้ออื่นนี่ สิบ สิบสี่ค่ำบ่ เพราะว่ามันลงท้ายเดือนหาเนาะ ลงท้ายด้วยเลขครี สิบห้าขึ้นสิบห้าขึ้นสิบสี่ค่ำ เดือนหา ปีมะโรง ขึ้นสิบห้าดับสิบสี่ติ ถ้าเดือนไหนลงท้ายด้วยครี ขึ้นสิบห้าค่ำ ปีมะโรง เดือนห้า เข้าฤดูร้อนนะ เดือนสี่เข้าฤดูร้อน ถ้าตามพระวินัยนี่เป็นพระที่สัญจรเดินธุดงค์ไปหันไปนี่ เพิ่นให้วกกลับได้เด้ วกกลับอากาศมันร้อน มันบ่เป็นตาไปนั่นนะ กลับวัดหาสถานที่ <coughs> แต่ว่าบ้านเราคุมื้อนี้ โอ้ย ไปบ่มีเวล่ำเวลาแล้ว ไปธุดงค์ก็ดี บ่ว่าร้อน บ่ว่าฝน ไป เดินกันเป็นแถวบาดนี้ ถ่ายรูปตากฝนมาให้คนเบิ่งบาด โอ้ย ท่านมีความอดทนมากนะ <laughs> อาจสิสร้างความอดทนให้กับเจ้าของนี่ หาแต่ไปย่างก็ได้ เฮ็ดตามธรรมวินัยอยู่วัดนี่ แนวใดพระพุทธเจ้าเพิ่นห้ามไว้ก็อย่าไปเฮ็ดนะ ห้ามจิตห้ามใจเจ้าของไว้ ด้วยหลักแห่งพระวินัย เพิ่นบ่ให้มีเงินก็บ่ให้มี ก็บ่มีคือเพิ่นห้าม เพิ่นห้ามไว้อย่าไปล่วงละเมิด เพิ่นบ่ให้ไปใช้จ่ายแลกเปลี่ยนสิ่งของด้วยเงินก็อย่าไปเฮ็ดนะ คันถามมันสิทนต่อกิเลสนะ บ่แม่นว่าย่างไปมันสิเป็นธุดงค์เด้ ย่างไปบ่เป็นธุดงค์ก็มี บ่มีธุดงควัตรให้กับเจ้าของ อยู่วัดก็บ่มีธุดงควัตรให้กับเจ้าของ ไปก็บ่มีธุดงควัตรให้กับเจ้าของ บ้านชาวบ้านประชาชนทั้งหลายก็บ่รู้จักเลยพระธุดงค์คืออิหยัง พระธุดงค์ก็คือพระย่างไปแบกกลดสะพายบาตร นั่นคือพระธุดงค์ของความเชื่อของชาวบ้านประชาชนทั้งหลาย มองไปมองหัน คือกันกับพระป่าจั่งซี้นะ วัดป่าเด้นั่น มันก็วัดป่าคือกัน <laughs> ก็เลยสิเว้าเรื่องพระธุดงค์ให้ฟัง คันถ้าย่างไปนั่น มีธุดงควัตรให้กับเจ้าของนั่น มันก็เป็นพระธุดงค์อยู่ ธุดงควัตรก็คือข้อวัตรปฏิบัติของพระอริยเจ้าเพิ่น ของพระอริยเจ้าเพิ่นประพฤติปฏิบัติ ธุดงค์สิบสามข้อ เขาสิเลือกข้อใดข้อหนึ่งมาให้มีขึ้นกับการปฏิบัติของเราก็เลือกมาประพฤติปฏิบัติ สิเอาข้อใดข้อหนึ่งมาใช้ ลางเทื่อไปนี่บ่มีธุดงค์ให้เจ้าของก็มี ฉันในบาตรก็บ่ได้ฉัน แถมในยามพกขนมนมเนยไปอีก ฉันแล้วก็บ่แล้ว เก็บใส่ยามไปนำ ย้านเจ้าของหิวนะ อยู่นำครูอาจารย์แต่กี้ไปธุดงควัตรเพิ่นบ่ให้ไปหลายรูปดอก ไปสามรูป ถ้าสิไปสี่รูปขึ้นไปนี่ก็ต้องมีพระที่สวดปาฏิโมกข์ได้ ไปนำ หาถึงวันพระมาพอได้สวดปาฏิโมกข์นะ ส่งพระวินัยไว้ ตรวจสอบเบิ่งเจ้าของรักษาอริยประเพณีสืบทอดมาไว้นะ อย่างบิณฑบาตเป็นวัตร ฉันในบาตรเป็นวัตร บ่รับโภชนาอาหารเมื่อมาภายหลังเป็นวัตร ถือธุดงควัตร ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรจั่งซี้นี่ บ่แม่นพระวินัย แต่ว่ามันเป็นข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า มันเป็นการแลกกับกิเลสโดยเฉพาะเลยนะ ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะ ถ้าเราอยากเดินตามรอยพระอริยเจ้า เราก็มีธุดงควัตรให้กับเจ้าของนะ ครูอาจารย์เราเพิ่นจั่งว่า พระกรรมฐานพระป่านี่ ต้องให้มีธุดงควัตรให้กับเจ้าของ ก็บอกมันจั่งซี้ล่ะ <coughs> อยู่ดีๆบอกมัน อย่าให้มันดื้ออะไรที มันเป็นหยังลูกหลานมันจิกมาวัด มันก็อยู่บ่เป็นที่เป็นทางจักคนนะ <laughs> เฮาบ่บอกมันนี่แหละ มันก็เลยบ่รู้จัก <coughs> มาก็บ่บอกบ่ปรามไว้ มันก็เป็นคือจั่งซี้ ก็ว่ามันเป็นเด็กน้อย ก็บอกก็แต่เป็นเด็กน้อยพี้แหล้ว มันจั่งสิรู้เรื่องนะ ถ้ามาแล้วบ่บอกมันก็ชินไปมาก็เลย บ่ว่าลูกหลานผู้ใดมาเป็นเบิดผู้คนแล้วโลด <coughs> ยามเพิ่นเทศน์เพิ่นเว้า มันก็บ่เป็นตาเว้าตาเทศน์ติล่ะบาด กุกกุกกิกกิก ของเทศน์ก็หวังให้คนเข้าอกเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรม บ่แม่นเทิงเทศน์เทิงถ่ายรูป บ่แม่นเทิงเทศน์เทิงเว้านัวหัวม่วนย่างกันวุ่นวายส่ายผงอยู่จั่งซั้นมันก็บ่ดีปานใด เราก็ปรามตั้งแต่เล็กเล็กน้อยน้อย เราปรามไว้บอกไว้ คือเราพาลูกพาหลานไปเรือนผู้หลักผู้ใหญ่เห็นบ่ เราก็ปรามไว้บอกไว้ ปรามเบิ่งก่อน บอกไว้ก่อนหั้นนะ ให้มันรู้จักว่ามาสถานที่นี้มันเป็นแบบนี้ตั่ว สิไปรื้อไปชน เล่นไปทั่ว มันก็บ่ได้ล่ะ ถ้าถึงเวลามันเล่นก็มี ยามออกไปจากทางนอก หลังจากเพิ่นเทศน์เพิ่นแสดงธรรมแล้ว เออ ก็จั่งว่ากันไปอีกทีหนึ่ง ตามเรื่องตามเหตุตามปัจจัยมันนะ เพิ่นจั่งว่ากำลังเว้าเรื่องธุดงควัตรนี่ละ พระธุดงค์นี่ละ ให้ฟัง ให้หมู่เราเจ้าข้อยผู้เข้าวัดให้มันทันเล่ห์เหลี่ยมเด้คุมื้อนี้ บ่แม่นว่าเว้าไปซื่อๆเดะ บ่แม่นว่าเว้าไปซื่อๆ เว้าแล้วถิ้มไปซื่อๆ บ่แม่นจั่งซั้น เว้าให้มันรู้จักว่าเราสิเป็นจั่งใดคุมื้อนี้ พระมันหลายแบบ เราก็เห็นแต่พระนุ่งห่มเหลืองโกนหัวโล้นก็ว่าแต่เป็นพระนั่นนะ เห็นผ้าเหลืองแล้วจิตมันอ่อนแล้วเดะ คนทุกมื้อนี้ เพิ่นบ่ให้ไปหลาย แต่กี้เว้านำครูอาจารย์เพิ่นให้ไป ไปนั่นคือถ้าให้เว้าให้ถูกกิจจาลักษณะก็คือไปแสวงหาสถานที่วิเวก เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม คนเรามันก็ปกติก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ถ้าอยู่สถานที่หม้องเก่าหม้องเดิมหลายจิตมันก็ซบเซาคุ้นเคย บ่มีความตื่นเต้นนั่นนะ ไป เข้าป่าเข้าดงเข้าภูเข้าผาเบิ่ง คันไปธุดงค์ก็บ่แม่นว่าสิไปปักกลดอยู่แถวใกล้เทศบาลใกล้เมืองใกล้บ้านคนเดะ ไป หม้องใดมันสิผ่านผ่าเมืองผ่านหม้องเจริญมันก็ให้เว้นออกเดะ อ้อมเอา บ่ไปผ่ากลางใจเมืองเขา บ่ไปผ่าหม้องมันเจริญนั่นนะ คันสิปักกลดเพื่อบิณฑบาตยามเช้าก็หยับออกไปสิไกลไกล ป่าอยู่ไกลไกลเมืองจักหน่อย ไกลหมู่บ้านจักหน่อย เป็นโลเป็นหยังพู้นน่ะ เพิ่นสิบ่ได้แซว เสียงสิบ่ได้รบกวนเวลาประพฤติปฏิบัติ นั่นแบบฉบับของพระธุดงค์ พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นปฏิบัติมาก่อน เป็นต้นแบบเป็นฉบับมา ให้เฮ็ดจั่งซั้น คุมื้อมันก็เปลี่ยนไปคือว่าน่ะ คนก็นิยมชมชอบขึ้นมาหลายกว่าเก่า พระไปธุดงค์ก็เป็นแถวไปต้องแบกธงชาติไปนำ แบกธงธรรมจักรไปนำ บวชเณรฤดูร้อนจั่งซี้ก็เอาไปแล้วไปย่างแล้วบัด มื้อละสองกิโล มื้อละสามกิโล แบกธงกันไป คันไปหลายหลายจั่งซั้นคนก็มัก ไปหลายหลายมันก็หาความสงบยากแหล้ว คลุกคลีกันอยู่เป็นหมู่คณะไปรวมกัน มีรถแช่อาหารสดแล่นนำก้น มีรถแม่ครัวแล่นนำก้น มีรถเครื่องปั่นไฟ ไปแบบนั้นนะ บ่ต่างจากพวกรถหมอลำหมอร้องเขาเห็นว่าเขามีรถครัวแล่นนำก้นมีรถอาหารแล่นนำก้นนั่นนะ ไปหลายๆร้อยจั่งซั้นมันก็เป็นภาระต่อสถานที่หม้องหั้นหม้องนี้ ไปไสคนก็จัดเตรียมกัน มันไปในหั้นจัก มีธุดงควัตรมากน้อยส่ำใดก็บ่รู้จักคือกันนั่นนะ ให้เราพิจารณาเบิ่งนะ จั่งว่าเห็น ธุดงควัตรมันบ่แม่นการย่างไปแบบนั้น ลางเที่ยย่างไปไปหาบอกหวยบอกเบอร์เขาก็มี เห็นบ่ คุมื้อมีฮอด หัวหน้านำพระธุดงค์ ม่วนมื้อนี้ไปลงไว้เป็นตามหมู่บ้านต่างๆ ยามบ่ายค่อยมา ก็ไปลงไว้หม้องละจุดสองจุดสามรูปสี่รูป นะ ยามเช้าบิณฑบาตแล้วก็ไปรับกันไป บิณฑบาตก็เอาแต่เงิน เดี๋ยวก็ว่า กดบ่มี เดี๋ยวก็ว่า ติกน้ำร้อนกระติกน้ำบ่มี เดี๋ยวก็ว่าจีวรขาด นะ อุ้ยพระสิออกไปธุดงค์ได้นี่ มันต้องมีคุณธรรมกำกับเพิ่นเด้ หลักหัวข้อใหญ่ๆมันเพิ่นก็บอกไป เป็นผู้ยินดีในปัจจัยทั้งสี่ ยินดีในจีวรเครื่องใช้ไม้สอยของเจ้าของ ยินดีในบิณฑบาต ตามมีตามได้ ยินดีในหม้องพักหม้องเซาบ่ได้เลือกหม้องสนุกสุขสำบาย ตามโคนไม้ตามป่าตามที่โล่งแจ้งแล้วแต่สิมีได้พักได้ ยินดีในยุกยาเภสัช นะ บาดเมื่อคนนิยมพระธุดงค์พระก็เลยลงมาเล่นเรื่องธุดงค์ที่ละหลาย ย่างเอาคือบอกเฮาย่างขี่เอาขี่รถไปนำทาง เห็นพระ เอาขวดเปล่าโบกแวบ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 อยู่ข้างทาง <laughs> จักจุดประสงค์อิหยังก็บ่รู้จักคือกัน มันเปลี่ยนแปลงไปเบิดย้อนค่านิยมของคนนี่ล่ะ กับพวกเอาเงินใส่บาตรจั่งซี้คือกันนั่นล่ะ ใจเพิ่นอยากให้เงินพระ ใจเพิ่นอยากให้ ห้องสาเหตุก็มีแต่ พระนี่ล่ะ อยากได้เงินนำเขามันก็เลยติดเป็นนิสัยของญาติของโยมเขาแฮ่งมักง่ายอยู่แล้ว เอาใส่บาตรพระโลดแล้ว พระก็ม่วนทีละบัดบิณฑบาตได้เงินสอละสองร้อยสามร้อยนะ มันก็ไปรับเงินและทองนะ บางหม้องอธิบายให้เขาฟัง ยังก็สิเอาเงินใส่บาตรบอก บ่ได้เลยโยม เป็นหยังสิบ่ได้หลวงพ่อ องค์อื่นข้าน้อยก็ยังใส่มาอยู่แน่ เขาก็อ้างไปจั่งซั้นติล่ะ จั่งว่าช่วงหลังนี่บ่บอกบ่อธิบาย เราบ่มีเวลาสิบอกสิอธิบายเขานั่นนะ ก็คือเดินจากนี้ไป ทิ้งแต่ความคาใจไว้โลดว่าเขาสิเป็นจั่งใด เว้าจั่งใด คิดจั่งใดก็แล้วแต่เขาอะนะ เราบ่ได้ไปเกี่ยวข้องหม้องหั้นนะ นี่คือข้อวัตรครูบาอาจารย์เพิ่นพาเราเฮ็ดไว้ ตามธรรมตามวินัยบอกไว้จั่งซั้นนะ แต่เราเฮ็ดพิจารณาเบิ่งเห็นเข้าไปแบบนั้น การประพฤติปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์เราสำคัญ พระป่าเพิ่นนะ วัดป่าเด้ข้าน้อยเพิ่นนะ ห่วย ป่าไม้ต้นไม้มันก็ต่างแบบต่างชนิดกันแล้ว ของเขียนเอาเนาะ วัดป่า ปอปลา ไม้เอก สระอาก็เป็นป่าแล้ว พระป่ามันมีธุดงควัตรให้กับเจ้าของบ่ ยังรับเงินรับทอง มีหลายหม้องเด้ ลงโซเชียลกัน พระป่าอยู่แต่ว่ามีเบิด บ่จักรูปอิหยังอยู่ในหั้น บ่จักรูปพญานาค บ่จักรูปพระพิฆเนศ บ่จักรูปเจ้าแม่กวนอิม เฮ็ดไปเบิดคุอย่าง บูชาบวงสรวงไปเบิด นั่นก็พระวัดป่าคือกันนะ เป็นวัดป่ามันก็ต้องมีธุดงควัตรให้กับเจ้าของ ต่างจากพระเพิ่นบ่ประพฤติปฏิบัติ คำว่ากรรมฐานนี่ อยู่บ้านก็มีกรรมฐานถ้าเราฝึกฝึกปฏิบัติ อยู่ป่าก็มีถ้าเราฝึกปฏิบัติ อยู่บ้านก็บ่มีถ้าบ่เฮ็ดเอา อยู่ป่าก็บ่มีถ้าบ่เฮ็ดเอา กรรมฐาน อุปัชฌาย์เพิ่นให้ เพิ่นแนะนำ บอกสอนเบิดตั้งแต่บวชเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าจั่งใด เราจะให้กรรมฐานแก่ท่าน <laughs> เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นะ ให้เราเอาไปประพฤติปฏิบัติ กรรมฐานห้า เอาไปเบิ่งความเสื่อมโทรม เอาไปเบิ่งหนังคือมันเสื่อมมันโทรม เอาไปเบิ่งผมมันเสื่อมมันโทรม เล็บมือ ฟัน เป็นจั่งใด ให้เราไปเบิ่งพิจารณา เบิ่งความเสื่อมโทรม เบิ่งความแก่เฒ่าของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนี่เพิ่นจั่งว่ากรรมฐาน บ่ได้เว้นแต่ว่าผู้บวช โยมสิเอาไปฝึกก็ได้ เพราะโยมก็มีคือกัน เกศากับผม เป็นผม เป็นขน เป็นเล็บ เป็นฟัน เฮามีเบิดคือกัน เป็นหนังเฮาก็มีคือกัน ไปเบิ่งติล่ะความเสื่อมโทรมของมัน บ่แม่นว่าเป็นพระจั่งสิมีเด้กรรมฐาน บ่ได้ บ่ได้เป็น อั่น มีลิขสิทธิ์หวงห้ามนั่นนะ สิเพศสมมุติอิหยัง ก็เอาไปปฏิบัตินำได้เบิด ถ้าเรามีใจน้อมศรัทธาในสัจธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นจั่งซั้น บ่แม่นว่าเป็นพระจั่งสิมีกรรมฐาน โยมก็มีกรรมฐานได้นะ จำเป็นบ่ต้องบวชเบิดคุคน จั่งสิปฏิบัติได้ บ่จำเป็น แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังจั่งให้บวช ผู้มีศรัทธาสิบวช ผู้มีศรัทธาประพฤติปฏิบัติอย่างนางวิสาขาจั่งซี้เราก็บ่บวช อย่างอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจั่งซี้เรามีศรัทธาส่ำใด ในตำรับตำรากล่าวไว้เพิ่นเป็นโสดาบันเพิ่น เพิ่นคือบ่บวชจั่งซี้เป็นต้นนะ ผู้นี้ก็เป็นผู้สร้างบารมีทั้งฝ่ายฆราวาสนะ การบวชมันเป็นจั่งใด การบวชนี่มันเป็นเส้นทางที่กระชับเข้ามาที่เข้าไปถึงพระรัตนตรัยได้เร็ว เร็วแบบใด ปฏิบัติสงบง่ายบ่ สมาธิมั่นคงบ่ ปัญญาดีแท้บ่ บวช บ่แม่น บวชนี่เป็นหยังมันจั่งไปได้ง่าย มันตัดภาระเยี่ยงฆราวาสลงบาด เพิ่นบ่ให้ไปทำธุรกิจแบบฆราวาส บ่ให้ไปทำการค้าขายเชิงพาณิชย์แบบฆราวาส บ่ให้ไปรับจ้างสร้างอาชีพ สร้างรายได้กับเจ้าของแบบฆราวาส เลยบ่มีภาระอิหยังมากมาย บิณฑบาต อาศัยการเลี้ยงชีพด้วยบี้แข้งบิณฑบาต กินไป เหลือละคาบ บ่ได้เก็บสะสมสิ่งของสมบัติเป็นของส่วนตน อนุญาตได้แต่อัฐบริขารเท่านั้นเป็นของส่วนตน เงินทองก็บ่มี นี่เฮ็ดตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเด้ บวชเข้ามามันก็เลย มันก็เลยบ่อันนี้ มันก็เลยบ่มีความกังวล บ่มีความกระเสือกกระสนกระตือรือร้นอยากได้คือฆราวาส มันก็เลยปฏิบัติง่ายบัดความห่วงใยภาระ มีแต่การดูแลกายเจ้าของด้วยหลักของศีลของธรรมเท่านั้น นี่เป็นอย่างว่าบวช แต่ว่าก็บ่ได้บวชเบิดทุกคนเป็นธรรมชาติ แต่ผู้บวชเข้ามาบางก็ต้องถือให้มันสูงขึ้นกว่าฆราวาสทั้งหลาย บวชเข้ามาอาศัยข้าวเขาเจ้ากิน อาศัยเครื่องเป็นอยู่ด้วยฆราวาส เรื่องปัจจัยสี่ทั้งหลาย ก็ต้องระมัดระวัง สมมุติเพศขึ้นมาให้สูงขึ้น ขี้เหล้าเมายา ลูกเมียบ่เอา ลูกเต้าบ่มี สงโซะเซเซก็ไปบวชจั่งซั้น คนก็บอกครับบอกผมนำ เห็นบอกคือบอกให้ฟังอยู่บ้านอาตมาตะกี้ บ้านหลวงพ่อตะกี้ เราเป็นคนมักลักมักซกมักแก่นของจริงๆเขาเอิ้นสิงในหมู่บ้าน สิงอ๋องเขาว่า <laughs> พอไปบวชแล้วเขาก็บ่ตัดสิงออก เขาเอิ้นครูบาสิงอ๋อง เอิ้นครูบาแล้วครูบาสิงอ๋องจังซี้นะ เออ แปลกคือกันเว้ยนะ อ้าว บอกให้ฟัง